สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องเพื่อนชาว YouTube มาคลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแม็คโครซิ่งนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาถ่ายรถนะครับ คลิปนี้จะพามาดู สวนเงาะสวนทุเรียนครับ นี่แหละที่ผมดูแลช่วยพี่เขา พี่ชายผมเนี่ยแหละ รดน้ำเงาะครับวันนี้ แล้วก็ พี่ลงมาว่าจะ ฉีดฮอร์โมนทุเรียนแล้วก็ตัดหญ้าตัดอะไร จะกวาด โคนต้นครับวันนี้ กวาดโคนต้นออก เพื่อที่ไม่ให้มัน มันชื้นนาน ไม่งั้นดอกมันจะร่วงครับ เงาะก็ลดให้ให้เปียกให้ชุ่มมาแหละ นู่นครับ ตรงที่เขาเหยียบแป๊บนู่นอยู่ตรงนู่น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  ตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้นอีกที่หนึ่ง วานมามา เจอ คู่กรณีอยู่ครับเมื่อวาน ก็เลยขู่ไว้นิดหน่อย เดินหนีไปเลย วันนี้ไม่เห็นครับ วันนี้ไม่ไม่มาเลย บอกว่าถ้าผมมาเจอผมฟันแน่ <laughs> ขู่ไปงั้นเลยครับ ไม่ได้นักเลงอะไรขนาดนั้นหรอก คือความโมโหเนาะก็พูดไปงั้นแหละ เปียกแล้วครับน้ำ เดี๋ยว สับวาล์วนะครับ มันได้ทีละสามแถว สามแถวตรงนี้สองชุดก็จะหมดพอดี ก็จะตัด ไอ้ กิ่งเล็กของเงาะไอ้ของทุเรียนไปด้วยนะครับ จะไล่น้ำไปด้วย ปีนี้ ถ้ามัน ผลผลิตได้ดีก็ น่าจะได้ เยอะอยู่นะครับเงาะ ทุเรียนก็น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันถ้ามันผลผลิตตรงเป้านะ นี่ก็สวนทุเรียนครับ ทุเรียนฝั่งนู้นก็เป็นเงาะนี่คือทุเรียน หมด แปดสิบ เกือบเก้าสิบต้นนั่นแหละครับแปดสิบกว่า เป็นของพี่ชายครับ ดูแลให้ ดูแลไม่ใช่ว่าดูแลให้เราดูแลช่วยกันนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะได้ผลผลิตไหม เขาก็จะแบ่ง ให้ตามสัดตามส่วนนะครับ น้ำพุ่งเลย สปริงเกอร์ก็ เก่าหมดแล้วครับ มันนี่ก็ใช่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่มันหรอกนี่ ป่าหญ้า ต้องคอยเดินดูนะครับนี่แบบนี้นี่ นะ เครือไม้บ้างแล้วก็ พวกมดพวกอะไรมันเข้าไปข้างในบ้าง ไม่ใช่ว่าเปิดน้ำแล้วนอนรออยู่นู่นไม่ได้นะครับ ที่แรกบอกผมว่าอย่างนั้นแหละ พี่ชายผมบอกผมว่าอย่างนั้นแหละ มามาจากกรีดยางเหนื่อยๆมึงก็ เปิดน้ำทิ้งไว้มึงก็ตั้งนาฬิกาปลุก นอนรอเลย มันได้ที่ไหนเลย นี่อย่างงี้ก็ตันนะครับนี่ อืม นี่ เหมือนหอยนะครับนี่ หอยนะนี่หอยทากนะครับ ต้องเอาออกนะมันเข้าไปได้ไง แปลกใจอยู่เหมือนกัน งงเลย พวกหอยพวก จิ้งจกนะครับเข้าไปได้ยังไง จิ้งจกเข้าไปได้ ตัวใหญ่เบ้อเลย มันเข้าทางไหนมันยังไง ถ้าว่าเข้าทางแป๊บมันจะเข้าทางไหน หอยครับ ถ้าไม่เดินดูไม่ได้นะ ถ้ามาเดินดูน้ำก็ไม่ มันก็ตันครับมันก็ ไม่ได้ลดให้เราครับตรงนี้ <coughs> เปียกโทรศัพท์เลย นี่ครับ ก็ไล่ดูไปทีละต้นทีละต้น อันไหนมันตันแล้วก็ ถอดดูครับ ตามที่จริงก็จะมีหัวสำรองมา ซื้อมาไว้เป็นลังครับแต่มันอยู่ในรถอีกคันหนึ่ง ในรถคันของผมแต่ว่าวันนี้ รถพี่มาครับ ดินภูเขาไฟครับ แดงจริงๆพี่น้อง อืมเงาะ นี่เขาเหยียบแตกอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่แถวนี้ น่าจะเข้ามาทางนั้นครับลัดเข้ามา แล้วก็เหยียบแตกตรงนู้นน่าจะลัดมาเข้ามานี่แหละ ไม่รู้ใคร จับมือใครดมไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้ไม่มีหลักฐานไม่ได้ ปล่อยทิ้งไว้ครับ พี่ชายก็ตัดหญ้าอยู่นู่น เอาเครื่องมาสองนะแต่ว่าต้องแต่งกิ่งคนหนึ่ง ไม่งั้น ไม่ได้ ก็สบายดีนะครับ สนุกดีมาทำสวนแบบนี้ ก็สนุกไปอีกแบบนึง ว่าจะเอาลูกสาวมาด้วย พอดีตาก็ซื้อรถจักรยานซื้อ ของเล่นให้ใหม่เขาก็เลยไม่มา ตามาจากจังหวัดเลยครับ มาก็ให้ว่าจะให้เขาขี่จักรยานตามร่องเงาะ สบายสบายเลยชิวๆเลย ตัวเองก็จะเดินไล่น้ำ คลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ มาปีใหม่แล้ว ใครยังไม่รวยก็ขอให้รวย ใครยังลำบากอยู่ก็ให้หายลำบากนะครับ ไอ อะไรล่ะ ตัวผมเองก็เช่นกันก็ให้หายลำบากเถอะ ยังจนอยู่ก็ขอให้รวย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ